ถูกต้องค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ จะขอเชิญชวนคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ไปร่วมพิธีถวายราชสักการะครบ 100 ปี วันพระบรมราชสมภพ ร.8 ค่ะ ซึ่งทางรัฐบาลค่ะได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมารามาธิบดินทร์ค่ะ เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี 20 กันยายน 2568 ค่ะ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ได้ร่วมกับวัดสุทัศน์เทพวราราม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ ก็จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 27 กันยายนนี้ค่ะ ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เพื่อให้พี่น้องประชาชนและก็ชาวไทยค่ะ ได้มีโอกาสร่วมกันแสดงความจงรักภักดี แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างพร้อมเพรียงกัน ซึ่งในวันที่ 20 กันยายนนี้ค่ะ ก็จะเป็นวันพระบรมราชสมภพ ก็จะมีการจัดพิธีสำคัญหลายประการทั้งในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และก็ต่างประเทศดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือพิธีเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ก็จะเริ่มในเวลาตี 7 ครึ่งหัวเช้านะคะ โดยในส่วนกลางค่ะ เขาก็จะจัดพิธีที่วัดสุทัศน์เทพวราราม แล้วก็มีพระสงฆ์เข้ารวมในพิธีจำนวน 100 รูป ในขณะที่ส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดค่ะ ก็จะมีการจัดพิธีที่สถานที่สำคัญของจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ ศาลากลางจังหวัด หรือว่าสถานที่ที่เหมาะสม แล้วก็สำหรับในต่างประเทศค่ะ เขาจะจัดที่สถานเอกอัครราชทูต แล้วก็สถานกงสุล ก็จะมีการจัดพิธีตามความเหมาะสม สองค่ะ พิธีเจริญพระพุทธมนต์จะถวายเป็นพระราชกุศล ก็จะจัดขึ้นในเวลาตี 9 ครึ่งหัวเช้าค่ะ ที่วิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวราราม สาม ในหน้าพิธีวางพุ่มถวายราชสักการะในส่วนกลาง ก็จะจัดขึ้นที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ในส่วนภูมิภาคและต่างประเทศค่ะ ก็จะจัดพิธีที่สถานที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ ศาลากลางจังหวัด หรือว่าสถานที่ที่เหมาะสมค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติค่ะ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 27 กันยายน 2568 นะคะ ได้แก่นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติค่ะ จัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจที่สำคัญ การแสดงและสาธิตมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า นิทรรศการสวนแสง สร้างสรรค์นิทรรศการแสงสีที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา เพื่อให้เกิดความสงบและงดงามค่ะ กิจกรรม Night Museum ค่ะ พิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราช ก็จะเปิดให้เข้าชมในช่วงค่ำคืนนะคะ การประกวดก็จะมีการจัดกิจกรรมนบปูชนี และก็การประกวดโต๊ะหมู่บูชาหมู่เก้า เพื่อส่งเสริมศิลปะและประเพณีอันดีงามของไทย การจัดร้านค้าจำหน่ายสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ และก็การประดับไฟอย่างสวยงามโดยรอบบริเวณวัดสุทัศน์เทพวราราม เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความสง่างามและก็น่าประทับใจค่ะ ดังนั้นนะคะก็ขอเชิญชวนประชาชนค่ะเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ค่ะ เพื่อร่วมกันเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอันทมหิดล พระอัฐมราขออภัยค่ะ พระอัฐมรามาธิบดินทร์โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
ค่ะนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะ ก็จะจัดพร้อมกันวันที่ 20 ถึงวันที่ 27 กันยายนนี้นะคะ
ค่ะ